แปลงหญ้าช่วงหน้าแล้งค่ะ อันนี้แบบใส่น้ำสปริงเกอร์รดค่ะ อันนี้จะเป็นหญ้าแคะค่ะ เนเปียแคะ สุดยอดค่ะ ปลูกหญ้าให้งัวให้ควายค่ะ โอ้ สะออนหญ้าเพิ่นค่ะ สวนหญ้า ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายค่ะ เฮ็ดสวนให้เพิ่น ให้ควายให้งัวเรามีกินตลอดปีค่ะ ระบบน้ำคือปัจจัยค่ะ มีสวนหญ้าก็อุ่นใจค่ะ ตัดให้กินเลย บ่ได้ไปหาแปลงหญ้ายากค่ะ สวนหญ้ายาก บ่ได้ไปหานำทุ่งนำท่า เอาอยู่สวนเรานี่ล่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนคุณพ่อทาง อ่ะ ยโสค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดดีคักค่ะ อันนี้งัวสามตัวค่ะ กินตลอดปีค่ะ สุดยอดอีหลีค่ะ เพิ่นบริหารจัดการเตรียมพร้อมค่ะ มีสวนหญ้าเพียบพร้อม ผู้ใดคิดสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ต้อง อ่า มีสวนหญ้าให้เพิ่นซะก่อนค่ะ มันจั่งบ่ลำบากในการหาหญ้า นี่ค่ะ เฮ็ดแบบเพิ่นนี่ ได้กินอยู่ตลอดปีค่ะ ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ